สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับคุณครูเชอรี่อีกแล้วนะคะ ในวิชาวิทยาการคำนวณของพี่ๆมัธยมศึกษาปีที่สามนั่นเองค่ะ วันนี้เรายังอยู่กับหน่วยที่สามนะคะ ชื่อหน่วยว่าเทคโนโลยีสารสนเทศนั่นเองค่ะ เรามาดูมาตรฐานก่อนนะคะ มาตรฐาน ว สี่จุดสอง ค่ะ เข้าใจและใช้แนวคิดเชิงคำนวณในการแก้ปัญหาที่พบในชีวิตจริงอย่างเป็นขั้นตอนและเป็นระบบนะคะ ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารในการเรียนรู้ การทำงาน และการแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ รู้เท่าทัน และมีจริยธรรมนั่นเองค่ะ ตัวชี้วัดค่ะ ว สี่จุดสอง ม สามทับสี่ ค่ะ ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยนะคะ และมีความรับผิดชอบต่อสังคม ปฏิบัติตามกฎหมายเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ ใช้ลิขสิทธิ์ของผู้อื่นโดยชอบธรรมค่ะ เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ นั่นก็คือเข้าใจและยกตัวอย่างการปฏิบัติตามกฎหมายคอมพิวเตอร์ได้นั่นเองค่ะ อย่างที่คุณครูบอกไปเลยว่าในหน่วยที่สามนะคะ จะมีเนื้อหาด้วยกันสามหัวข้อใหญ่ หัวข้อแรกก็คือการใช้งานเทคโนโลยีสารสนเทศที่เราเรียนจบไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเริ่มหัวข้อที่สองแล้ว หัวข้อที่สองชื่อหัวข้อว่ากฎหมายคอมพิวเตอร์ค่ะ และหัวข้อสุดท้ายก็คือหัวข้อลิขสิทธิ์นั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้อกฎหมายคอมพิวเตอร์กันค่ะ ต่อเนื่องมาจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ คุณครูขอถามนักเรียนว่าถ้าเกิดว่าเราทำธุรกรรมทางการเงินเนี่ย แล้วมีการซื้อของออนไลน์ สิ่งที่เด็กๆจะต้องระมัดระวังที่สุดควรจะเป็นด้านใดบ้างนะคะ อย่างที่เราเรียนไปเลย คุณครูก็มองว่าเราก็จะต้องระวังในเรื่องของข้อมูลส่วนตัวของเรานะคะ แล้วก็เรื่องของลิขสิทธิ์ผลงานนะคะ แล้วถ้าเกิดว่า นักเรียนทำการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ไปแล้วเนี่ย แต่ไม่ได้รับสินค้าหรือได้รับสินค้าแล้ว แต่ว่ามันไม่ตรงตามคำอธิบาย แล้วก็แล้วก็อาจจะแบบสินค้าไม่มีคุณภาพอะค่ะ เด็กๆจะแก้ปัญหาอย่างไร นะคะ ถ้าสมมติว่าได้รับสินค้าไม่ตรงตามปก อันเนี้ยเราสามารถทักถามเจ้าของร้านก่อนได้ใช่ไหมคะ เรายังสามารถโต้ตอบกันได้อยู่ แต่ถ้าในกรณีที่ไม่ได้รับสินค้า แปลว่าถูกถูกบล็อกไปแล้ว เราโดนโกงแน่นอนแล้ว อันเนี้ยเราจะต้องนำเอกสารต่างๆที่คุณครูบอกเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ให้เราแคปหลักฐานเก็บไว้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแชทคุยกันหลักฐานบัตรประชาชนที่เขาให้มาเลขที่บัญชีต่างๆ หลักหลักเนี้ยค่ะ นำไปแจ้งความดำเนินคดีนั่นเอง นะคะ คราวนี้เราจะมาดูในเรื่องของกฎหมายคอมพิวเตอร์กันบ้างนะคะ ในประเทศไทยอะค่ะ กฎหมายที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เนี่ยจะเป็น กฎหมายอยู่สองฉบับด้วยกัน อันแรกจะเป็นพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะคะ พศ ส องห้าห้าศูนย์ ส่วนฉบับที่สองจะเป็นพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พศสองห้าหกศูนย์ พศสองห้าหกศูนย์ นี่ก็คืออัปเดตมีการปรับปรุงแก้ไขเป็นฉบับที่สองนะคะ จากฉบับหนึ่งนั่นเองค่ะ ทีนี้พระราชบัญญัติที่เราที่เขาตั้งขึ้นมาเนี่ยค่ะเป็นเป็นเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เนี่ยเพื่ออะไร ก็คือเพื่อป้องกันการกระทำความผิดที่เกิดขึ้นจากการที่เราใช้คอมพิวเตอร์นั่นเองค่ะ เขาก็จะมีบทลงโทษต่างๆ ตามพระราชบัญญัติที่เขากำหนดไว้ คุณครูก็จะยกตัวอย่างให้ดูเป็น ไม่ได้ยกตัวอย่างให้ดูทุกข้อนะคะ จะเป็นกฎหมายที่เราควรควรทราบเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูทีละข้อเลยนะคะ เริ่มต้นจากข้อที่หนึ่งกันก่อนเลยนะคะ ข้อแรก การส่งข้อมูลคอมพิวเตอร์หรือจดหมายอิเล็กทรอนิกส์อันก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญ โดยไม่เปิดโอกาสให้ผู้รับปฏิเสธได้โดยง่าย มีโทษปรับไม่เกิน สองแสน บาทนะคะ ข้อมูลคอมพิวเตอร์หรือจดหมายอิเล็กทรอนิกส์มีอะไรบ้างนะคะ เช่นนี่เลย เรามักจะเห็นประจำเลยใน ไอ จี ใน Instagram ดารานะคะ ถ้าเขาพิมพ์บอกว่าไม่ฝากร้านนะ แล้วเราที่เป็นร้านค้าเนี่ยยังไปฝากร้านกันอยู่ ตรงนี้ผิดพรบคอมพิวเตอร์นะคะ ในเมื่อเขาไม่ยินยอมให้เราฝากร้าน เพราะฉะนั้นเราก็ไม่มีสิทธิ์เข้าไปฝากร้านในพื้นที่ส่วนตัวของเขานั่นเองค่ะหรือแม้กระทั่งการอีเมลโฆษณาต่างๆค่ะ ส่งอีเมลมาโฆษณาขายของ ส่งแชทข้อความมาขายของ ส่ง เอส เอ็ม เอส มาขายของเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ยินยอมที่จะรับโฆษณาเหล่านี้ค่ะ แล้วเขาส่งมาเนี่ย อันนี้ผิดพรบคอมพิวเตอร์เลยนะคะ ต่อไปค่ะ นำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ โดยก่อให้เกิดความเสียหายต่อความปลอดภัยสาธารณะ หรือก่อให้เกิดความตื่นตระหนกแก่ประชาชนมีโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะคะ หรือทั้งจำทั้งปรับเลย การนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะคะ มันก็จะมีหลายกรณี อันนี้ในกรณีที่หลังจากที่นำข้อมูลเป็นเท็จเข้าสู่คอมพิวเตอร์แล้ว เกิดความเสียหายต่อสาธารณะ สาธารณะหมายถึงอะไร หมายถึงประชาชนหลายๆคนได้รับผลกระทบ ทำให้เกิดความตื่นตระหนกแก่ประชาชนนะคะ เช่นบอกว่า อ่ะคลัสเตอร์ใหม่ค่ะ ครูโรงเรียนชุมชนประชาธิปัตย์เป็นโควิด สามสิบ คน ทำให้ประชาชนชาวรังสิตตื่นตระหนกกันหมดเลย ชาวปทุมธานีตื่นตระหนกหวาดระแวงไปหมดเลย ซึ่งความจริงเป็นข่าวปลอม ครู ครูโรงเรียนประชาธิปัตย์ยังดีอยู่นะคะ ยังไม่ได้เป็นโควิด อันนี้ค่ะ ทำให้เกิดความตื่นตระหนก อันนี้ก็เลยผู้ที่โพสต์นะคะ ก็จะเป็นรับผิดตรงนี้เต็มๆเลย อาจจะโดนโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี หรืออาจจะโดนปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับเลยทั้งนี้ การ การพูดแบบนี้ค่ะ ถ้าพูดอ่ะมันไม่ใช่นะคะ มันจะต้องเป็นลักษณะของการพรบคอมเนี่ยต้องเป็นการโพสต์นะคะ ทุกอย่างที่อยู่ในระบบคอมพิวเตอร์นะคะ ถึงจะเรียกว่าเป็นพรบคอมพิวเตอร์นั่นเอง ในโลกอินเทอร์เน็ตนะคะ ในโลกออนไลน์ ต่อไปค่ะ นำข้อมูลที่มีลักษณะลามกอนาจารที่ประชาชนทั่วไปอาจเข้าถึงได้ เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะคะ โทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปีค่ะ หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เด็กๆดูดีๆนะคะ ถ้าคุณครูบอกว่า โทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท แปลว่าถ้าหรือปุ๊บเนี่ยอาจจะโดนอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่เขามีต่อท้ายว่าหรือทั้งจำทั้งปรับแบบนี้แปลว่าอาจโดนทั้งจำคุกทั้งโดนปรับเงินเลยก็ได้นะคะ ลักษณะของการลามกอนาจารเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์มีอะไรบ้าง เช่น แม่ค้าออนไลน์ขายสบู่แต่รีวิวแบบว่าล่อแหลมมาก อันนี้นะคะ ก็ถือว่าผิดพรบคอมพิวเตอร์นะคะ หรือที่เด็กๆเคยเห็นข่าวกันเลยล่าสุดนะคะ OnlyFans OnlyFans ก็เป็นแอปพลิเคชันอย่างหนึ่งใช่ไหมที่เขาขายให้เสียเงินสมัครเข้าไป แล้วก็ไปดูคลิปดูอะไรต่างๆ อันนี้ก็คือผิดนะคะ ผิดศีลธรรม ผิดพรบคอมพิวเตอร์ด้วยนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ นำข้อมูลที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าจะทั้งหมดหรือบางส่วนนะคะ หรือข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ค่ะ มีโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปีนะคะ หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนั่นเอง พวกข่าวปลอมทั้งหลายทั้งแหล่ค่ะ เช่นอะไรคะ นี่เลย ให้กินน้ำมะนาวผสมน้ำส้มสายชู ผสมโซดารักษาโควิดได้ เนี่ยค่ะ พอมันเป็นข่าวปลอมปุ๊บ ถ้าคนเชื่อหลงทำ แล้วมันเกิดผลกระทบนะคะ ถ้าเกิดเขาเป็นอะไรขึ้นมานะ อันนี้ก็เลยผิดพรบคอมพิวเตอร์นะคะ เพราะฉะนั้นก่อนจะโพสต์อะไร ก่อนจะแชร์อะไร ให้ดูให้ดีก่อนว่าข่าวนั้นเป็นข่าวจริงหรือไม่จริงนะคะ ต่อมาค่ะ เผยแพร่วิธีการเข้าถึงระบบคอมพิวเตอร์ของผู้อื่น ที่มีมาตรการป้องกันไว้โดยเฉพาะ และน่าจะทำให้เกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นนะคะ มีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งแสน เอ่อ หนึ่งปีนะคะ หรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ อันนี้เด็กๆดูดีนะคะ อันนี้เขาจะเป็นวิธีการ เอ่อ เป็นการเผยแพร่วิธีการเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นนะคะ เผยแพร่วิธีการนะ ยังไม่ได้ ไม่ได้ตัวเองไม่ได้เข้าไปทำอะไร แต่เป็นเผยแพร่วิธีการเข้าไปนะคะ เพราะมันจะมี อ่า คล้ายๆกันหลายๆข้อ อ่ะ มาดูข้อนี้บ้าง ครั้งที่แล้วบอกเผยแพร่ ครั้งนี้เขาบอกว่าเข้าถึง เข้าถึงระบบคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นนะคะ ที่เขามีมาตรการการป้องกันเข้าถึงไว้โดยมิชอบ โทษจำคุกไม่เกิน หก เดือนนะคะ หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ ดูตัวสีแดงที่ครูเขียนไว้นะคะ อันนี้เป็นการเข้าถึงระบบคอมพิวเตอร์โดยมิชอบนะคะ ตัวต่อมามันจะคล้ายๆกัน ตัวต่อมาบอกว่า อ่ะ ดูตัวอย่างข้อนี้ก่อนละกัน ตัวอย่างข้อนี้บอกว่าการเข้าถึงระบบของของระบบคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นโดยมิชอบนะคะ ตัวอย่างก็คือศาลรัฐธรรมนูญเลยที่โดนไปล่าสุดนะคะ ที่มีแฮกเกอร์ป่วนเข้าไปลงคลิปวิดีโออันนี้ค่ะ เป็นการเข้าถึงระบบคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นนะคะ แต่อีกตัวหนึ่งที่มันจะคล้ายๆกันก็คืออันนี้จะเป็นของการเข้าถึงข้อมูลคอมพิวเตอร์ของผู้อื่น ที่เขามีมาตรการป้องกันการเข้าถึงโดยเฉพาะนะคะ ครั้งที่แล้วบอกว่าเข้าถึงระบบคอมพิวเตอร์โดยมิชอบ ครั้งนี้บอกว่าเข้าถึงข้อมูลคอมพิวเตอร์โดยเฉพาะนะคะ เป็นโทษจะหนักกว่าตัวเมื่อกี้นะ เป็นการโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี หรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับเลยนะคะ ตัวนี้จะแรงกว่านะ ตัวต่อมาค่ะ ผู้ใดใช้วิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะ เพื่อดักรับไว้ซึ่งข้อมูลของผู้อื่น ที่อยู่ระหว่างการส่งในระบบคอมพิวเตอร์ และข้อมูลนั้นไม่ได้มีไว้เพื่อสาธารณะนะ โทษจำคุกไม่เกิน สาม ปีนะคะ หรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับเลย ดักรับข้อมูลของผู้อื่น เช่นอะไร นี่เลย Facebook เพิ่งโดนไปล่าสุดนะคะ แอบดักฟังผู้ใช้งาน เคยคิดไหมว่า เฮ้ย เราพูดว่าเราอยากได้ เอ๊ะ ฉันอยากได้ไม้กวาด เฮ้ย โฆษณาขายไม้กวาดขึ้นมาเต็มหน้า Facebook เลย เคยเห็นไหม นี่แหละค่ะ Facebook เขายอมรับแล้วว่าเขาดักฟังผู้ใช้งานจริงๆ วิธีการแก้ไขปัญหาก็คือให้เราไปที่ตั้งค่านะคะ แล้วก็ไปที่ Facebook แล้วไปปิดไมโครโฟนซะนะคะ Facebook เขาก็จะไม่สามารถเข้าถึงไมโครโฟนของเราได้ เขาก็จะไม่สามารถดักฟังเราได้แล้วนั่นเองค่ะ ตัวต่อมาค่ะ ส่งข้อมูลคอมพิวเตอร์หรือจดหมายอิเล็กทรอนิกส์แก่บุคคลอื่นโดยปกปิดหรือปลอมแปลงแหล่งที่มาของข้อมูลดังกล่าว อันเป็นการรบกวนการใช้ระบบคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นนะคะ โทษปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท แรงอยู่นะคะ ข้อนี้ เพราะฉะนั้นอย่ามาปกปิดหรือปลอมแปลงเอกสารกันนะจ๊ะ นี่ เช่นอะไร เห็นไหมคะว่าเขาแชร์กันว่าวัยรุ่นโฮบิ๊กตู่สั่งงดสงกรานต์ สิบสาม วัน เหลือ สิบสาม วันเดียว จากปกติเรามีสงกรานต์ สาม วันใช่ไหมคะ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สั่งให้เหลือแค่วันเดียวนะคะ เนี่ยมันเป็นข่าวปลอม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสังเกตดีๆ ตรงนี้ชื่อ Facebook เอ่อ ที่เขาโพสต์อะค่ะ เขาพยายามก๊อปว่าเขาเป็นช่องเจ็ดนะ เจ็ด เอช ดี ซึ่งความจริงอะช่องเจ็ดไม่ได้โพสต์ แต่เขาปลอมแปลงช่องช่องเจ็ดมาโพสต์นั่นเอง ทำให้เกิดความเสียหายของช่องนะคะ ต่อมาค่ะ แก้ไข เปลี่ยนแปลง ทำลาย ทำให้เสียหาย หรือเพิ่มเติมซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ของผู้อื่น ไม่ว่าจะทั้งหมดหรือบางส่วนก็ตามนะคะ โทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปีค่ะ หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับเลย เช่นอะไรบ้าง นี่ ร้านซ่อมมือถือค่ะ เพิ่มแอปพลิเคชัน Unface ไป แอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ เป็นแอปพลิเคชันกล้องวงจรปิดสามารถดูได้จากอีกเครื่องหนึ่งที่เขาร้านโทรศัพท์อ่ะเขาลงติดตั้งแอปซ่อนไว้ในเครื่องเรา แต่เจ้าของร้านโทรศัพท์อะค่ะ เขาสามารถเปิดกล้องแล้วส่องได้เลยว่าเราทำอะไรอยู่นะคะ มันจะเปิดกล้องของเราอัตโนมัติเลย เนี่ยข้อเนี้ยน่ากลัวมากเลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่นำโทรศัพท์ไปซ่อมนะคะ หรือไปทำอัปเกรดอะไรก็ตามในร้านในร้านมือถือเนี่ย ดูให้ดีนะคะว่ามีแอปตัวเนี้ยแอบซ่อนมาหรือเปล่านะ ต่อมาค่ะ นำข้อมูลตัดต่อเติมหรือดัดแปลงด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งทำให้ผู้อื่นเสียชื่อเสียงนะคะ โทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี และปรับไม่เกิน สองแสน บาท เด็กๆดูให้ดีๆนะคะ รอบนี้เราไม่ได้ใช้คำว่าหรือแล้ว เราใช้คำว่าและ ถ้าใช้คำว่าและแปลว่าโดนทั้งสองอย่างเลยนะคะ โดนทั้งจำคุก โดนทั้งปรับเงินเลยนั่นเอง ตัดต่อเติมดัดแปลง นี่เด็กๆก็ต้องเคยเห็นรูปตัดต่อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปนายกรูปอะไรก็ตาม สิ่งเหล่านี้ค่ะ โดนโทษแรงอยู่นะ เพราะฉะนั้นดูให้ดีนะคะ การบางทีอ่ะด้วยความที่เราไม่ได้ตัดต่อ แต่เราเป็นผู้แชร์ เราก็โดนไปด้วยนะคะ เราต้องดูข้อกฎหมายให้ดีนะ เห็นไหม เขาโดนตัดต่อไปใส่เป็นแบบว่าเป็นภาพอนาจารนะคะ หรืออ่าอย่างเช่นบางทีเราเล่นขำๆเนาะ เราตัดต่อหน้านายกไปใส่กับอะไรก็ตามเนี่ย ถ้าเกิดเขาฟ้องร้องดำเนินคดีขึ้นมาเนี่ย เราก็โดนนะคะ ต่อมาค่ะ ขัดขวาง ระงับ ชะลอ หรือรบกวนการทำงานของระบบคอมพิวเตอร์ของผู้อื่น จนไม่สามารถทำงานตามปกติได้นะคะ โทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปีนะคะ หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับเลย อันนี้ก็จะเป็นพวกของ เอ่อ ป่วนนะคะ ป่วน ป่วนแอปพลิเคชันทำให้เขาใช้ไม่ได้นี่เลย อันนี้ตามข่าวเลย นายธีรณัฐคนนี้นะคะ เอ่อ ป่วนเว็บไซต์ชิมช็อปใช้นะ ทำให้หมดเว็บไซต์ล่มเลยใช้งานไม่ได้นะคะ ก็เลยโดนโทษตัวนี้ไปเนาะ โทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนั่นเองนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นตัวหลักๆนะคะ ที่ ที่เรามักจะเจอกัน คุณครูก็จะยกตัวอย่างมาประมาณนี้ คราวนี้เรามาดูแบบฝึกหัดท้ายบทเรียนกันไปบ้าง เราเพิ่งได้หนังสือแบบฝึกหัดเล่มด้านขวาไปใช่ไหมคะ แบบฝึกหัดเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณเล่มนี้เลย ให้เด็กๆเปิดหน้าที่ สี่สิบสอง นะคะ เปิดหน้าที่ สี่สิบสอง ปุ๊บ จะมีหัวข้อ หนึ่ง กับหัวข้อ สอง ให้เด็กๆทำหัวข้อที่ สอง ค่ะ พิจารณาสถานการณ์แล้วบอกว่า ใน สาม ข้อค่ะ ในหัวข้อที่สองเนี่ยจะประกอบไปด้วย สาม หัวข้อ หนูดูซิว่าสถานการณ์ที่เขายกขึ้นเนี่ยยกตัวอย่างมาเนี่ยเป็นการกระทำความผิดใดนะคะ และมีโทษของการกระทำความผิดนั้นอย่างไร หนูสามารถเขียนลงไปในหนึ่งสมุดแบบฝึกหัดได้เลยนะคะ แล้วค่อยถ่ายรูปลงในกลุ่ม Facebook ของเรานะคะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้จ้า สวัสดีค่ะ